วันนี้นะคะ มาเกี่ยวข้าวช่วยป้าสอนนะคะ มื้อนี้นะคะ มาเกี่ยวข้าวซอยป้าสอน ฝั่งพุ้นเป็นนาเจ๊หยดค่ะ เอา ว่ามันผู้ใด ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ แล้วคักบาดนี่
ใกล้สิแล้วแล้วจ้า ใกล้สิแล้วแล้ว นอนอยู่ซื่อกันแล้ว
โอ้ โอ้ แน่นอน
พุ่นน่ะ มื้อนี้สิมาถ่ายทำนะคะ การเกี่ยวข้าวนะคะ ไม่ใช่ข้าวดอนะคะ นาห้วยซันงามงาม ข้าวป้าสอน จักเพิ่นใส่ปุ๋ยอีหยังบุนี่
จังหวะ ใส่แกบเผา ใส่แกบเผา ไม่ได้งาม
ผู้ใดก็ได้เอาไม้แส้มาต่อยลงแหน่ ตาเว้นหน่อยนี่ <laughs> ป๊าด ข้าวป้าสอนเด้อนี่ เดี๋ยวเสียลงในยูทูบนะคะเด้อ พุ่น
งามโพด อันเฮ็ดนาอย่าพากันเฮ็ดงามเด้อ มันเกี่ยวยาก นานแล้ว ฮ้อน พี่น้องเอ้ย
ข้าวหยังซ้ำมางามแท้ป๊าด ท่วมหัวคนพุ้นเด้อนี่ พุ้นน่ะ วิธีการวางฟอนข้าวนะคะ ของไทยอุบลเด้อนี่ ป๊าด ฟอนละ 3 กำจ้า 3 กำเพิ่นก็สิประมาณ 6 กำข่อยพุ้นละ มื้อนี้อากาศดี
3 กำบักเอฟ 3 กำบักเอฟ
เอาสิถือจังใด
เอานะแม่
มันเป็นหยังนะ
มันสิเหี่ย
ก็มัดไว้
มัดเดี๋ยวมันบ่อยู่ ไปไป
จะให้ถือยังไงล่ะคะ โอ้ เฮ้ยยาถามแล้วเด้นี่ โซ่อีตาลตกยายซอยมันแน่
เอามันก็ตกอย่างนี้อ่ะ
มันได้วิทย์ให้อยู่นี่
เอาเวลาว่าเขาดีช่วยกันกันนะ
โอ้ยโอ้ย
เร็วๆ